นักศึกษาครูสมาธิรุ่น สี่สิบแปด ภาคเสาร์อาทิตย์ทุกท่านนะครับ ผมร้อยตำรวจเอกสมบัติ สิทธิบุตร ปัจจุบันนะครับก็เป็นข้าราชการบำนาญนะครับเพิ่งเกษียณ เมื่อกันยา ที่ผ่านมานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมเป็น นักศึกษาครูสมาธิรุ่น สี่สิบหก นะครับที่จังหวัดบึงกาฬวัดภูกระแต นะครับแต่ทีนี้ว่าเรียนจบแล้วก็ไม่ได้ไปธุดงค์ นะครับ แล้วก็ กลับพอเกษียณกลับมาอยู่จันทบุรี แฟนก็อยากมาเรียนนะครับจริงๆแล้วอันนี้เป็นจุดประสงค์ของผมอยู่แล้ว นะครับเพราะผมไปอยู่บึงกาฬแล้วผม ไปเจอ มีคนชักชวนให้ไปเรียนที่แรกก็ไม่อยากไปนะครับ แต่พอไปแล้วก็รู้สึกผูกพัน กับ สถาบันนะครับรู้สึก ว่าคำสอนของพระอาจารย์ที่สอนเราเนี่ย มันเหมือนว่าเราไม่เคยเจอมาที่ไหนมาก่อนหลักสูตรที่พระอาจารย์เขียนสามเล่มนะครับ ผมกล้าพูดได้เลยว่าตั้งแต่ผมติดตามเรื่องเกี่ยวกับธรรมะ นะครับที่ผ่านมานี้ ไม่เคยมี ใครเขียนได้ ขนาดนี้นะครับ อ่านครั้งที่หนึ่ง อ่านครั้งที่สองไม่เหมือนกันอ่านครั้งที่สามก็ไม่เหมือนกัน นะครับจะอ่านกี่ครั้งมันมีความรู้สึกว่ามัน ตำรามันมันมันมีชีวิต นะครับอันนี้ ลองลองท่านลองไปพิสูจน์ดูนะครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมหลังจากที่ผมไปเรียนสมาธินะครับ มันมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงหลาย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 อย่าง นะ เริ่มจากผมเนี่ยผมนั่งสมาธิไม่ได้นะผมต้องนั่งเก้าอี้ แต่พอผมจบ แล้วผมก็ ไปฝึกการนั่งสมาธิโดยโดย เอาหลักการของพระอาจารย์ไปใช้ ปัจจุบันเนี่ยผมนั่งได้ ผ่านสามสิบนาทีแล้วได้มากกว่านั้นอีกนะครับโดยที่ไม่เจ็บ ไม่อะไรเลยนะครับ แล้วก็ช่วงไปเรียนใหม่ๆเนี่ยผมผมจะเป็นในเกี่ยวกับ อะไรยกแขนไม่ขึ้น ข้างซ้ายจำได้ว่าข้างซ้าย ขนาดเดินเนี่ยเราเดินยังไม่ได้เลยเราจะปวดมาก แล้วก็ไปอธิษฐานกับหลวงพ่อว่า ก็ไม่รู้ว่าเนาะมันเกิดจากอะไร บอกเราจะตั้งใจนั่งสมาธินี่แหละแต่ตอนนั้นมันทรมานนั่งแล้วมันปวด แต่อยู่ดีๆมันก็หายไปเฉยๆหายไปจนทุกวันเนี้ย อาการพวกนี้มันจะไม่มี นะ เคยเอี้ยวคอไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็จะหายไป งั้นผมก็มาดูว่าสิบสองข้อประโยชน์สิบสองข้อของสมาธิเนี่ย เออมันมีมันมีนะทีแรกผมไม่เชื่อนะ เพราะมีคนที่ชวนผมอะ ก็เหมือนทุกคนที่ออกมาพูดนั่นแหละว่า ใครไปชวนก็บอกไม่มีเวลาไม่อยากไปอะไรไม่ไป พอเขาพูดถึงประโยชน์สิบสองข้อเราก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้ แต่มันเป็นไปได้ครับผมผมเนี่ยผมพิสูจน์ด้วยตัวเอง อันดับแรกเลยนอนหลับสบายผมไม่เคย ได้นอนหลับสบาย เพราะว่าหน้าที่การงานผมเนี่ยมันเครียดเครียด พอเรานั่งสมาธิไปมากๆก็คือการบ้านนั่นแหละ ทำไปเยอะๆๆๆมันก็จะเป็นสมาธิไปโดยที่เราเรา เรา เมื่อก่อนเรานั่งสมาธิเนี่ยเนาะ เราก็จะอยากไปถึงจุดที่เขาเรียกว่าจุดสบายนะ นะ พอเรา ถ้าวันไหนเรานั่งแล้วเราไม่สบายเราบอกโอ้ยวันนี้ไม่นั่งแล้ว นะครับแต่พระอาจารย์หลวงพ่อบอกว่า สมาธิ มันเริ่มตั้งแต่เราหลับตาภาวนาเนี่ยมันก็เป็นสมาธิ